สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ท่านผู้ชมทุกท่าน วันหยุดงาน ถ้าไม่ไปไหน ถ้าไม่รู้จะไปไหน เราก็จะมาเดิน ในสวนสุสานแห่งนี้จ้ะ เป็นสวนที่ ดูแล้วร่มเย็น มองไปทางไหนก็สบายตา มีดอกไม้ให้ชม สวยงาม บรรยากาศก็ดีมาก เงียบสงบ ผ่อนคลายดีจ้ะ เดินชมบรรยากาศในสวนไป พักผ่อน บางครั้งก็มาเดินผ่อนคลายเวลาที่เรารู้สึกตึงเครียด ก็มาเดินระงับอารมณ์จิตใจบ้าง ก็ทำให้จิตใจผ่อนคลายลงได้ดีจ้ะ อีกอย่างหนึ่ง สวนสาธารณะที่นี่ ก็ไม่ไกลจากบ้าน ก็เดินมาก็สะดวกนะจ๊ะ บางครั้งเราก็มาเดินดับอารมณ์โกรธ ใช้ความเงียบ ใช้ความคิด ไม่ให้โกรธเคืองใคร ใช้ชีวิตให้มีความสุข รักโลภโกรธหลงไป โกรธไปก็มีแต่ทำให้เราดูแย่ เราก็อย่าโกรธและยิ้มแย้มแจ่มใส สู้กับปัญหาทุกอย่างให้ผ่านพ้นไปจ้ะ อยู่กับธรรมชาติ อยู่กับธรรมชาติที่สวยงาม ร่มรื่น ขอให้เพื่อนๆและครอบครัว ทุกท่านจงมีแต่ความสุข สุขภาพแข็งแรง ทุกๆท่านนะคะ